Europa Go Around มาแล้วค่ะ รายการที่พาคุณผู้ชมไป Check-in กินของอร่อยใกล้ๆโชว์รูม Europa Motor ของเรา วันนี้อาอยู่ที่นี่ค่ะ โชว์รูม Europa Motor สาขาราชพฤกษ์นะคะ อยากจะไป Check-in คาเฟ่แถวๆนี้ แต่ว่าอยากไปกับคันนี้ด้วยนะคะ BMW i4 ค่ะ ดูสิคะ สวยสปอร์ตเลยอะแต่เอ๊จะมีใครพาอาไป Check-in ได้บ้างไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวพี่พามาเองครับน้องอายอยากขับมานานแล้วสำหรับ BMW i4 คันนี้นะครับผม รถรุ่นนี้เรายังมีให้ทดลองขับได้ที่โชว์รูม Europa Motor ทุกสาขาด้วยนะครับ
ว้าว ดีจังเลยค่ะพี่ป๊อป อย่างนี้แปลว่าเราจะได้ไปขับรถคันนี้ก่อนใครเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องครับน้องอาย
โอเค งั้นไปกันเลยค่ะ
โอเคครับ
อยากรู้จังเลยรถ BMW i4 คันนี้มีความพิเศษอะไรบ้างคะพี่ป๊อป
BMW i4 คันนี้นะครับน้องอายขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับมีแรงม้าสูงสุดถึง 286 แรงม้าเลยนะครับ
โอ้โห
แรงบิดรีดได้ถึง 400 นิวตันเมตรนะครับผมแล้วต่อการชาร์จ
อือหือ
1 ครั้งเนี่ยเขาวิ่งได้ไกลถึง 483 กิโลเมตรเลย
400 กว่าโล โอ้โห
ใช่ครับ
วิ่งได้ไกลมากค่ะ
รวมไปถึงถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่ใกล้จะหมดอย่างเงี้ยครับแวะไปชาร์จสถานีที่เป็นกระแสตรง
ค่ะ
DC นะครับผม
ค่ะค่ะ
ใช้เวลาชาร์จแค่เพียง 35 นาทีเท่านั้น
ค่ะ
ครับอย่างนั้น
แล้วนอกจากนี้ภายในเขายังมี option อะไรเด็ดๆบ้าง เนี่ยอายเห็นนะ สิ่งแรกเลยคือจอคันนี้จอใหญ่มากค่ะ
ครับจอคันนี้เป็นจอ Curve Display นะครับผมเป็นจอยาวเลยนะครับผมเพื่อทำให้ดูทันสมัยแล้วก็เทคโนโลยีใหม่นะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
มากับปฏิบัติการ OS 8 ด้วยนะครับผม
อ่า
การทัชสกรีนนะครับหรือสั่งงานจะเร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ
เมนูปุ่มต่างๆเนี่ยเราจะไฮไว้หมดเลยนะครับไปกดที่หน้าจอทัชสกรีนที่เราเตรียมไว้ได้เลย
ค่ะ อ่านี่ปรับแอร์ก็ผ่านหน้าจออ่า
อยู่ที่หน้าจอได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงคำสั่งเสียงต่างๆนะครับก็ยังคงมีคงไว้เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ แล้วคันนี้มี Driving Assistant มาให้ด้วยไหมคะ
มี Driving Assistant มาให้ด้วยนะครับผมรวมถึง Active Cruise Control ด้วยนะครับ Stop and Go เลยสามารถ
อ่า
เว้นระยะห่างคันหน้ากับคันเราได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอยากให้ไกลขนาดไหนเนี่ยรถจะประเมินแล้วก็จะเว้นระยะห่างให้เราเองเลย
อืม
อัตโนมัติเลยครับผม
ค่ะ
คันนี้รวมไปถึงมี Blind Spot ด้วยนะครับ
ค่ะ
เตือนการชนจากด้านข้างนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถที่เป็นรุ่น M Sport ของเราแทบทุกรุ่นเลยนะครับผม
ค่ะ
ยังมีติดมาให้นะครับสำหรับคันนี้ด้วย
มีรองรับ Wireless Charge ด้วยเนาะ
Wireless Charge นะครับ Apple CarPlay Android Auto ได้หมดเลยครับน้องอายครับสำห่รับคันนี้เรียกว่าครบเลยนะครับสำหรับ
อืม นี ค่ะ ค่ะ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ
ค่ะ เอาล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันดีกว่าพี่ป๊อป คาเฟ่ที่จะไปวันนี้ค่ะ
ได้เลย
ชื่อร้านกรินคาเฟ่นะคะ อยู่ห่างจากโชว์รูม Europa Motor สาขาราชพฤกษ์นะคะ เพียง 8.1 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 11 นาทีเท่านั้นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Green Cafe แล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปในร้านนะคะ ขอมาชมความงามของ BMW i4 คันนี้กันก่อนเลยพี่ป๊อป ภายนอกของคันนี้สวยสปอร์ตมากเลยค่ะ
ก็ตามสไตล์ M Sport นะครับผม จะมีความสปอร์ตค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นกระจังหน้าครับ
นี่โดดเด่นเลย
โดดเด่นเลยนะครับเป็นกระจังหน้า
ค่ะ
ดีไซน์เดียวกับซีรีส์4เลยนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นรถไฟฟ้าครับ
ค่ะ
ก็จะมีตัว i ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลักษณะการออกแบบกระจังหน้าเนี่ยจะดูมีความ ทันสมัยนะครับ
อืม
เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งเราเข้าสู่ยุคของรถไฟฟ้าล้วนแล้วนะครับผม
ค่ะ อืม
รวมไปถึงโลโก้ BMW นะครับ มีขอบสีฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองครับผมล้อแม็กเป็นแม็กขอบ 18 นะครับ ตกแต่งแบบ M Sport นะครับผม
ค่ะ แล้วก็มีแต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินด้วยนะ
ใช่ครับมีมาให้ด้วย
เพิ่มความเท่ให้อีก
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วแม็กก็สวยด้วย
คือสวย สวยตั้งแต่ออกจากศูนย์เลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรคันนี้ก็หล่อแล้วก็พร้อมใช้งานอยู่แล้วครับผม
ค่ะ มาดูดีไซน์ด้านข้างรถกันต่อเลย คันนี้ดีไซน์ของเขาสปอร์ตมากเลยนะคะ เปิดประตูออกมาพี่ป๊อป
กระจกไร้ขอบไปเลยครับเหมือนรถ่คูเป้นะครับผม
นี ค่ะ
คันนี้ครับเขาเป็นรถแกรนด์คูเป้นะครับ เขามี 4 ประตูให้เราขึ้นลงได้สะดวกแต่ก็ยังคงทรงที่เป็นแบบคูเป้อยู่นะครับ
ค่ะ
เพื่อ
สะดวกสบายค่ะ
ใช่สะดวกสบายแล้วก็ใช้งานเหมาะกับความคนที่ ชอบความสปอร์ตนะครับ
ค่ะ มาดูส่วนท้ายกันต่อเลย คันนี้หล่อมากเลยค่ะ นี่สปอยเลอร์
มีสปอยเลอร์หลังด้วยเป็นแบบ M Sport สีเดียวกับตัวรถให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตกแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะครับ
ค่ะ ไฟท้ายก็สวยนะ ดูโฉบเฉี่ยวมากเลย
โฉบเฉี่ยวครับ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
เราก็ มี กล้องหลัง
โลโก้ค่ะ
ซ่อนอยู่ในโลโก้ BMW ด้วยนะครับ
แปลกตามากเลย ค่ะ แล้วช่วงล่างของ BMW i4 คันนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ช่วงล่างคันนี้จะเป็น Adaptive M นะครับ เป็นช่วงล่างไฟฟ้านะครับ สามารถปรับแข็งปรับนุ่มตามสภาพพื้นถนนนะครับและลักษณะการขับขี่นะครับ
ค่ะ
ปรับได้หมดเลยนะครับ
อืม โอ้โฮ ดีมากๆเลยค่ะ
สะดวกสบายได้หลาย feeling เลยครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่า ต้องถามก่อนเลย พี่ป๊อปชอบกินช็อกโกแลตไหมคะ
ชอบทานมากๆเลยครับมาถูกร้านเลย
โอเค ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ
<laughs> โอเคครับ
เข้ามาด้านในร้าน Green Cafe นะคะ บอกเลยหอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ เขาจะมีเมนูช็อกโกแลตให้เลือกหลากหลายเมนูเลย ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ค่ะ สำหรับเครื่องดื่มนะ อายขอเลือกเมนูแนะนำมา 2 เมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกนะคะ จะเป็นช็อกโกแลตส้มค่ะ และอีกเมนูหนึ่งก็เป็นอีกทางเลือกนะคะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสไตล์น้ำผลไม้นะคะ เพราะว่าจะมีน้ำสับปะรดนะคะ แล้วก็มะพร้าวเนี่ยผสมอยู่กับกลิ่นช็อกโกแลตด้วย สำหรับเบเกอรี่ค่ะ ทางร้านก็มีให้เลือกหลายเมนูเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กและครัวซองค่ะ อยากรู้จังเลยว่ารถ BMW i4 คันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ป๊อป
สำหรับ BMW i4 eDrive 35 M Sport คันนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง 3,899,000 บาท สำหรับแพ็กเกจ BSI Standard นะครับ 4 ปีไม่จำกัดระยะทาง แต่หากลูกค้าท่านไหนครับสนใจที่จะอัปเกรด BSI นะครับ เพิ่มจาก 4 ปีขึ้นมากลายเป็น 6 ปี เพิ่มอีกเพียง 90,000 บาทเท่านั้นครับผม
ว้าว
ตอนนี้นะครับสำหรับรถรุ่นนี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับ มีของแถมหลากหลายรายการมาก
ค่ะ
ๆ หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่ฝ่ายขาย Europa Motor ได้เลยนะครับผม
ค่ะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับ เรายังมีรถพร้อมส่งมอบด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ว้าว
หากลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการที่จะใช้รถในทันทีไม่ต้องรอรถเลยครับ
ค่ะ
รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ได้เป็นเจ้าของได้ขับก่อนใครแน่นอนครับผม
เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะอายกับพี่ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะว่า Europa Motor จะพาไป Go Around ที่ไหน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ